กินข้าวกันค่ะพี่น้อง หอมผักกะแยงผู้ใดนอแกงหน่อไม้ มาพี่น้องมากินข้าวแลงกันรอบเด็กก็น้ำพริกปลากระป๋องกับแกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง กินข้าวกันค่ะพี่น้อง หอมผักกะแยงผู้ใดนอแกงหน่อไม้ มาพี่น้องมากินข้าวแลงกันรอบเด็กก็น้ำพริกปลากระป๋องกับแกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ดอง ว่าสิแกงใส่ไก่มันก็เมื่อย สับไก่พระท่านแกงใส่หน่อไม้ส้มเลยพี่น้อง หอมผักกระแยงโอ้ยหอมผักกระแยงพี่น้องเลย ตอนใหญ่ๆ ผักกระแยงอยู่ข้างล่างมาพี่น้อง ตอนน้ำใหม่ข้าเจ้าก็อ่อนดีอยู่แต่ว่ามันตอนใหญ่ค่ะ ดีใจหยุดงานละ มันจังขี้ดินสากๆเนาะ หวานกรอบดีดี เฮ็ดหยังกินบ่ทันกับน้ำพริกปลากระป๋องนี่ละง่ายดีพี่น้อง ว่าสิเจียวไข่ ย่านมันซ่า แกงแล้วก็ หิว เอาลูกโดดใส่ได้นี่พี่น้อง หน่อไม้ข้าเจ้าอ่อนดีดี แกงใส่ปลากระป๋องก็แซ่บอยู่นะ ก็เสียบ ซื้อพวงไข่มาแกงใส่นั่นล่ะพี่น้อง มันบ่มี แกงใส่ปลากระป๋องนี่ล่ะง่ายดี สะดวก แซ่บคือกัน